พิธีกรหญิงนักเรียนนะครับเตรียมขึ้นนะครับ ครับแฟ้ม แฟ้มคำกล่าวครับเดี๋ยวมาเตรียมเลยครับ ว่ายังไงนะครับผม
ครับขณะนี้ท่านประธานก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่ ได้นัดหมายไว้แล้วนะครับที่ประกอบด้วย
ขอโทษนิดหนึ่งน้องที่ถือแฟ้มคำกล่าวรายงานครับมารอที่นี่เลย มาตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยครับแฟ้มคำกล่าวรายงานนะ
มีใครบรรยายไหม มี มีใครแนะนำไหม
อ๋อ
มีใครแนะนำไหม
อันนี้เนี่ย
มีใครแนะนำไหม
อะไร
ไม่มีไปแล้ว
แนะนำให้ถ่ายคือ หล่อเหมือนเดิมอ่ะยังหล่อเหมือนเดิม
ไม่มีใครแนะนำ ตรงนี้มีใครแนะนำอะไรไหมครับ
อ่าหนูหนูคุณครูถามว่ามีเอ่อ มีใครมาใช้บริการยังครับ
มีใครแนะนำอะไรไหมครับ ไม่มีใครแนะนำก็ไปแล้วนะ ตรงนี้มีใครแนะนำอะไรไหมครับ
ค่ะ
มีใครแนะนำไหมมีใครแนะนำไหม
อ่า ค่ะเป็นน้ำมันมะพร้าวสูตรสกัดเย็นนะคะเราได้เป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมนะคะได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับประเทศเหรียญเงินค่ะเป็นตัวแทนของเขตสองนะคะไปประกวดระดับประเทศมาแล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินมาปีการศึกษานี้ ค่ะ นี่เป็น น้ำมันมะพร้าวสูตรสกัดเย็น ซึ่งเป็น หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมในด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะ ซึ่งโรงเรียนเทศบาลสองวัดโพเนี่ยเป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษาฉะเชิงเทราเขตสองนะคะ ไปประกวดในระดับประเทศนะคะ เราได้รางวัลเหรียญเงินระดับประเทศมาค่ะ